นี่มันยังไม่จบอีกเหรอเนี่ย
ก็จำได้ปะล่ะคราวที่แล้วอ่ะเราก็ช่วยเพื่อนเราได้แล้วนี่นาทำไมมันยังไม่จบอีกอ่ะ
ใช่ดิ
นั่นน่ะสิฉันว่าฉันปลดปล่อยเจ้าบิลลี่ไปแล้วนะเนี่ยแต่เดี๋ยวถ้าเขาบอกว่าเราต้องดำดิ่งไปยังฝันร้ายแสดงว่ามันอาจมีภูมิหลังของเจ้าปีศาจนั้นและเราจะต้องปลดผนึกมันหรือเปล่า
โอ้โหตายยากตายเย็นจริงๆเนาะ
พี่โม่นายเอาอะไรมาปราบผีน่ะฮะ
ผมมีแค่หูฟัง
กับแว่น
เอาไว้
<laughs>
กับแว่นที่แบบผมจะปิดหูไม่ให้ได้ยินเสียง ส่วนแว่นดำคืออะไรรู้ไหมฮะ
<chuckles>
ปิดตา
ไปนายออกไปเลยไปนายไม่ใช่นักปราบผีตัวจริงแล้ว
อ่า เอ้า ผมจะกันเสียงผีจะได้ไม่สะกดจิตผม
อ๋
อ๋อ
แว่นตาดำ
อ
ถูกต้องแว่นตาดำทำให้ผมไม่เห็นรูปลักษณ์ของมันแบบเต็มๆผมจะไม่ตกใจกลัวและผมจะมีสมาธิโฟกัส
อ๋อ
ก็คือถ้าได้ยินเสียงผีปุ๊บ
อยู่กับการ ปราบผี
ฉันว่าไร้สาระแล้วพวกเรารีบเข้าไปในแมปเลยดี
เราจะหลับ
อ้าว
กว่าพี่โม่นี่ไร้สาระ มาเร็ว
วิ่ง
ฉันว่าฟังแล้ว
เราจะเข้ามาทำพิธีกรรมโดยการสวดมนต์ก่อนทุกคนสวดมนต์ตาม
โอ้
โอเค
ฉัน
นี่คือท่าสวดมนต์ใช่ไหม
ยำมาชูเบสมาชมันเฮย พวกนายฉันว่านี่ไม่เหมือนครูเลยนะหน้าเหมือนแม่ของไอเด็กคนที่โดนผีสิงมากกว่าที่เราไล่เขาแล้วตอนนี้พวกเราอยู่ที่ไหนกันล่ะเนี่ย
เออใช่
น่าจะเป็นโรงเรียนมั้ง
นั่นน่ะสิ
My God
มีกระดานอย่างนี้ก็โรงเรียนแหละ
แล้วทำไมพวกเราถึงจะต้องเข้ามาอยู่ในโรงเรียน
บอกว่า
ฉันมีไม้กางเขนสีทองด้วยพร้อมที่จะไล่ผีเสมอ
ฉันมีอันนี้จ้า EMF Leader อุ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
เอาล่ะนักเรียนทุกคนตั้งใจฟังให้ดีๆนะ
ครับผม
เรื่องนี้ออกสอบด้วยเข้าใจไหม
ครับคุณครู
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เสียงเท้าใครเดิน
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห นี่เขาให้เราตอบคำถามแล้วเนี่ย
เขาถามว่า
ยังไม่ได้เรียนเลยอ่ะ
Roblox ถูกสร้างขึ้นวันไหน
ฉันจะไปรู้ไหมอะ
ตอบไงอะ
2006 2006
เฮ้ยผมว่า ทางซ้าย
ซ้าย
2006
อันนี้เหรอ
1982มันแก่ไป
เออ 2006ครับคุณครู
ตบ
อันนี้ครับ พี่ไม้นายอ๋อเราต้องใช้ไม้กางเขนเหรอ
ตอบเลย ใช่เรา
อ่
ตอบ
ต้องถู
า
คำถาม
ใช่ ถูก
ในปี2006เป็นคำตอบที่ ไม่รู้ไม่บอกมันไม่บอกด้วยว่ามันถูกหรือไม่ถูกอ่ะ
อ๋อ เขาให้เราสอบให้เสร็จก่อนไงตอบทุกข้อแล้วเดี๋ยวเขาจะเป็น
โอเค
อ๋ออันนี้
คะแนน
111คูณ6เท่ากับ
คุณครูชาโมก
666
666
666
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ไป
เราตอบถูกเรา
โอ
ไม่ยากไม่ยา
ตอบถูก
้เก่งมาก
ก
เป็นคำตอบที่ถูกต้อง แล้วตอนนี้พวกนายอยู่ที่ไหน
ในโรงเรียนในโรงเรียน
อ่า
ในโรงเรียนในโรงเรียน
โรงเรียนนะ เออโรงเรียน
โรงเรียนก็ได้โรงเรียนก็ได้
ฉันคิดว่าโรงเรียนนะ
ไม่หรอกวิ
<laughs> ตอบถูกดิ
อันนี้วิ อันนี้วิธีตอบคำถามโลกไหนฮะเนี่ย
โลกวิญญาณไง
อ๋อเหรอ
ตอนนี้เราไปอยู่ในโลกของวิญญาณแล้ว โอ้โห
โอ้โ
โอ้
เดี๋ยวนะ
ห
ไม่
เขาถามว่ามีปีศาจอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า
ขนลุกเลยนะคำถามนี้ขนลุกเลย
แล้วคำตอบคือมีแต่ yes เอา yes ซ้ายหรือ
ตอบมา ฉันคิดว่า
yes ขวาดี yes ขวาเนาะ
น่าจะมี
ตอบเยสซ้ายแล้วกัน
อ๋อแยกให้หมด
นี่ไง
อุ้ย
อุ้ย
ใช่แล้ว แล้วมันจะไปหาได้ พวกเราใช้
สู้มันสู้มัน
ที่ไล่ปีศาจใช้ที่ไล่ปีศาจ
โอ้ย
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
โอ้
ฝันร้าย
ฮะ
เราอยู่
อะไร
เอา
ที่ไหนอะ
เนี่ย
เราฝันเหรอเนี่ย
ห้องพยาบาลเหรอ
ให้ตายเถอะ
ฮะมีปี 1981 อะ
เราไม่ได้อยู่ในโรงเรียน ใช่
เราฝันร้ายอีกแล้วเหรอ
นี่มันบ้านของไอเด็กคนนั้นนี่ พวกเราฝันร้ายอีกแล้ว
อุ๊ย
นี่พวกเราน่าจะทำงานเสร็จแล้วไม่ใช่เหรอ งานปราบผีน่ะ
ใช่สล็อตแต่ว่าตรงเนี้ย EMF reader ของฉันน่ะมันเจอสัญญาณอะไรก็ไม่รู้มันหนังสือเล่มนี้อะ
อ๋อใช่หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือต้องโอ้วิญญาณร้ายหายไป
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะสล็อตเลือดลดเหรอ
ใช่ดิ
ใช่นะสิ
ฉันเป็นน้ำบุญผู้มีน้ำศักดิ์สิทธิ์
จริงเหรอ
ถอยฉันจะฮิว
นายสามารถโอ
นี่
้
ฮิวเรียบร้อย
สุดยอด
ว้า
ครับผม
วสุดยอดแสดงว่าเราเนี่ยน่าจะหลับไปนานตอนนี้ในตัวของพวกเราก็คือมี ของที่สามารถปราบผีได้และพวกเราจะต้องมาปราบผี
มีอะไรบ้าง โอเค
ปราบของต้องสาปในบ้านหลังนี้แทน
สวัสดีค่ะมีใครอยู่ไหมหนังสือ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ นี่มันจะไม่ใช่บ้านของไอ้เจ้าเด็กคนนั้นนี่
ไม่ใช่คนละหลังเลย
เราถูกวาร์ปมาที่ไหนกันล่ะเนี่ยประตูถูกล็อก
เราปราบผีบิลลี่ได้แล้วเราไปอยู่บ้านไหนเรายังจำไม่ได้เลย
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
แป๊บนึงนะ EMF ฉันทำงานอ่ะเพื่อน
ฝั่งนี้มีหนังสือต้องสาปอีกแล้ว
ขอโทษนะ
โอเคเรียบร้อย
บ้านหลังนี้คือเขาไปขโมยหนังสือใครเข้ามาเหรอเนี่ยเต็มบ้านไปหมด
อ้าวอาจจะเป็นบ้านของคุณครูคนเมื่อกี้ก็ได้ที่เขาถามคำถามเราอะ
มีกุญแจ
ผมเจอ
เจอกุญแจครับผม
กุญแจ
โอเคเอากุญแจมา
กุญแจ ให้ขายเลยไหม
ฉันคิดว่ากุญแจน่าจะเปิดที่ห้องใต้ดินได้นะ
มีห้อง
ป่ะ
เฮ้ย
นายนำเลย
ห้องใต้ดินถูกปลดล็อก
ไปเลยสล็อต
โอ้โหนายนำเลยเสียงอย่างนี้
อ้าย
ตึงเครียด
ทุกคน
เอาอีกแล้วเหรอบิลลี่เหรอ
อุ้ย
ผีตัวเดิม
ใช่บิลลี่มั้ยเนี่ย
เฮ้ย
แกไปสิงร่างใครเขาอีก
ตอนนี้ เราสามารถที่จะไล่เขาออกไปได้ออกไป ออกไป
ออกไป
นายใช่ผีตัวเดิมหรือเปล่าออกไป หวัดดีฉันชื่อทิมมี่อ๋อมันชื่อทิมมี่มันไม่ได้ชื่อพิลลี่
เอาที่
อ๋อทิมมี่หวัดดี
วันนี้นายเป็นยังไงบ้างฉันอยากกลับบ้านจังเลยโอ้
กลับบ้านไม่ได้นะ
โอ้ นายกลับบ้านตอนนี้ไม่ได้หรอกเทมมี่
ทำไมอะ
นายต้องดีขึ้นก่อน
นายจะต้องดีขึ้นก่อนตอนนี้นายป่วย
ปล่อยฉัน
จะปล่อยยังไงอะ
ปล่อยฉัน
โอ้ my god
ไม่ยังไม่ได้ตอนนี้นายกลายเป็นปีศาจไปแล้วบิลลี่ฉันชื่อทิมมี่เออทิมมี่ ฉันขอโทษ
ไอ้บริษัททิมมี่
ทิมมี่ออกไป
ตายไปซะ
ไปทิมมี่ออกไป เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะทำร้ายพี่โม
ช่วยกัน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 
มันจะทำร พี่โม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อยู่ไหนอยู่ไหน
ให้ตายเถอะมันหายไปแล้วอะ ใช่มันเดินทะลุหน้าโอ้โห
เลือดผมกระฉูดเลยอ่ะ
โอ้
เฮ้ย ไอ้สีดำๆนี่มันคือไม่น่าใช่เลือดทิมมี่นะฉันคิดว่าน่าจะเป็นเลือดพี่โมมากกว่า
เหมือนเป็น
ใช่มันดึงขนจมูกผมเละเทะเลยเมื่อกี้
อันนี้ขนจมูกเหรอ
โอ้โหนี่เลือดกำเดานายเหรอ
โอ้โห
ใช่เลือดพุ่งเลย
มันออกไปข้างนอกแล้วอะเพื่อน
มันออกไปยังป่าช้าเลยอะ โอเคไม่เป็นไร เราจะค่อยๆสะกดรอยตามมันไป พวกนาย
อะไรเหรอ
โรงเรียนเหรอ
จะจำนิมิตที่พวกเราฝันร้ายได้หรือเปล่า
จำได้
นั่นมันคือในโรงเรียนและป้ายข้างหน้านั่นมันคือ Robloxia School
เฮ้ย
โรบอกเซียสคูล
จะหิววินัยหน่อยแล้วกัน
ใช่ ในโลกนี้มีสิ่งที่ฉันกลัวมากที่สุดหนึ่งคือผี สองคือผีสามคือ ก๋วยเตี๋ยว
พลังธาตุของเจ้าก็คือก๋วยเตี๋ยว
ทำไมฉันต้องพูดก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
กลัวมันทำไม
<chuckles>
เพราะเรามีพลังแห่งก๋วยเตี๋ยว
<chuckles>
พอเหอะฉันว่านายต้องเลิกเล่นมุกแบบนี้
ใช่ <chuckles>
<chuckles>
ผมอยากได้รับการฮิว
เราจะเดินทางไปยัง โรงเรียนแห่งนี้เฮ้ย
อุ๊ย
ไม่มีอะไร
นี่มันคือโรงแรมโรงเรียนเหรอเนี่ย และ ทำไมเราถึงมาอยู่หน้าโรงเรียนนี้ได้อะ ไม่รู้เหมือนกันแต่มันเหมือนจะเชื่อมต่อกับบ้านที่พวกเรา
เขามาทำอะไร ที่นี่หรอ
ได้ไปไล่ปีศาจเมื่อกี้นะเฮ้ย
มันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างที่เรียกเขามาที่นี่ก็ได้นะ
มีเลือดนี่ไง
เฮ้ยแต่เลือดจากขนจมูกพี่โม่มันอยู่ตรงนี้อะ
อุ้ย
เออ
เราลองเข้าไปข้างในดูดีไหม
ประตูทุกบานเหมือนกันใช่ไหมใช่
ผมเข้ามาแล้วคุณเพิ่งถามว่าลองเข้ามาดีไหม
โอ้โห
โอ้โห
ทุกคนดูดูดูนั่นดิ
หัวกะโหลกนี่
ข้างหลังตรง information มีปีศาจหน้าดำรอเรา
อุ้ย
นี่เนี่ย
อยู่
นี่เนี่ย
เราต้องทำการขับไล่ดวงวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในโรงเรียนนี้ออกไปให้หมด
อันนี้มันมีทั้งห้อง
เพราะว่า ดวงวิญญาณพวกนี้มันจะทำให้เสริมพลังปีศาจให้แข็งแกร่งขึ้นนะทุกคน
อันนี้เป็นห้องเรียนภาษาอังกฤษแล้วก็มีห้องวิทยาศาสตร์ด้วยอ่ะฉันคิดว่าเราต้องหากุญแจมาเปิดนะ
โอเคมันถูกล็อกหมดเลย
โอเค โอ้โห
และแป้งและไอ้ตัวดำๆข้างในทำไงอะ
เราไล่เขาได้ไหมเอ้ยประตูมันล็อกอะ
ไม่ได้
ฉันเข้าทางนี้ได้ปะฉันตัวเล็ก
ช่วยด้
แป้งทางนี้ก็มี
วย
แป้งแป้ง
มีทุกตัวเลยว่าไงพี่โม่
มันยืนทำอะไรในความมืดไหนพวกเนี้ย
ตัว
เฮ้ย
ๆหายไปแล้ว
เอ้าคุณไม่เห็นเหรอ
พอเราเดินเข้าไปมันก็หายไปเลย
มันอาจจะเป็น
มีอีกตัวหนึ่งตรงนู้นเนี่ย
ตอนแรกฉันคิดว่ามันเป็นแค่ ตุ่มเมล็ดแก้วมังกรอะ
ฮะ
มีตัวหนึ่งคุณเข้าไปทักทายมันดิ
ผีหลอกวิญญาณหลอน
เราโอ้โหดูตามันดิ ช่วยพวกเราที ฉันจะปลดปล่อยวิญญาณของพวกนายเองไม่ต้องกังวลไปนะทุกคน
ว้าว
โอเค I will
ห้องภาษาอังกฤษ อยู่ข้างหน้าเลยฉันจำได้
unlock this room
yeah
ไปไปไปเปิดเลย
ว้าย
โอ้โห
พังอุ้ย
ห้องคณิตศาสตร์นี่มันหนักขึ้นไปใหญ่
มี แค่หนึ่งแล้วแป้ง
ไม่อันนี้ English English
แป้งตรงกลาง
เราช่วยทำลายกระถางเลือดตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
You hear a door unlock อุ้ย
โอเค เฮ้ย
ผมได้ยินเสียงประตูมันปลดอุ้ย
ประตูอะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
ไฟดับ
กลับ
ประตู
ไม่อยู่เลย
เออเออ
มันบอกว่า
ฉันเห็นพวกแก
อ๋อก็เห็นสิก็มีไฟอ่ะ
ใช่ก็ต้องเห็นอยู่แล้วนะ
มันมีอยู่สองห้องที่ยังไม่ได้ปลดล็อกนั่นก็คือ ห้องสมุดตรงนี้กับห้องฝั่งนู้น
เราได้กุญแจมาหรือเปล่าห้องเมื่อกี้
เสียงประตูที่เปิด
ข้างหน้านี่แหละใช่ไหม
อาจจะอยู่ในห้องนี้ก็ได้นี่ห้องนี้
อืม
โอ้ใช่ด้วย
โอ้
เข้าไปเลย
นี่คือ ห้องเล่นบาส
ห้อง
โรงยิม
ยิม
ลงยิม
อุ้ยมันมีคนอยู่อ่ะดูดิตรงนั้นน่ะดำๆอ่ะ
โหเพียบเลย
มันอาจจะเป็น นักกีฬาเก่าก็ได้นะเขาอาจจะกำลังซ้อมบาสอะ
นี่แป้นบาสหรือถังขยะนี่
แป๊บนะ อันนี้คือเขาจะแบ่งทีมเจอกับเราเหรอ
เข้ามา ใก ล้ๆ เฮ้
เจอปะล่ะ
ย
เจอได้นะ
จุ๊บแจงพวกเรารีบเลย
เขาจะแบ่งทีมเหรอ
เข้ามาใกล้ๆ
เออเดี๋ยวปัดเป่าให้
เฮ้ย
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 ฉันได้ยินเสียงประตูอะไร
ข้างหลังแป้งข้างหลัง
เฮ้ย
ไอ้จุ๊บแจงโดน
อุ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
ตกใจหมด
มันพยายามเข้าสิงจุ๊บแจงอะเมื่อกี้อะ
ใช่พี่ไม้ขอเลือดหน่อย
ได้เลย
ฉันว่าเรารีบไป
โอ้ยแป้งรถก็ตึงนึง
อีกห้องนึงกันดีกว่า
มามามา
ดวงวิญญาณพวกนี้มันเริ่มได้พลังจากปีศาจแล้วอะ
ไป
ใช่มันเริ่มขยับมาแล้ว
ฉันคิดว่าพวกมันน่าจะค่อยๆอยากเข้าสิงเราแล้วก็ยึดร่างของพวกเรา
ฉันจำได้ว่าตอนแรกมันแค่ยืนเฉยๆตอนนี้มันเริ่มขยับมาหาเรานะ
ก็ใช่อุ้ย
ไม่ไหวแล้วนะอุ้ย
ครู
ฉันไปกำจัดลูกสมุนอุ้ย
ครูครับ
อะไร พวกแกคือใคร คือ พวกเราเป็นแค่นักไล่ผีมีบางอย่างชั่วร้ายก่อตัวในนี้ในโรงเรียนแห่งนี้ครับครูใหญ่
เนี่ย
คือว่า ครูเห็นทิมมี่ไหมครับ ทิมมี่โอ้ใช่ไอเด็กที่ถูกปีศาจครอบงำนั่นใช่ไหม ใช่ครับครูใหญ่ นี่ครูใหญ่มีไอ้นี่ไหมเนี่ย มีปีศาจสิงอยู่หรือเปล่า คือว่าเขาไม่ได้มาเรียนหลายสัปดาห์แล้ว นี่พูดจริงเหรอ
ผมคิดว่าเขามีอะไรที่เป็นเบื้องหลังเนี่ยกลัวอยู่กับเขาน่ะ
ใช่เหรอ งั้นเราก็ต้องหยุดเขานะ
เฮ้ย
ฮะเป็นอะไรอ่ะ
ทำไมเสียงครูใหญ่เป็นอย่างนั้นอ่ะ
เป็นอะไรสำลักโจ๊กเหรอฮะ
ครูแปลกนะ
ครู เฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เอาอีกแล้ว
หลบก่อนหลบก่อน
ฉันอยู่หลังสล็อตแค่นั้นแหละ
ค่อยๆถอยถอยถอย โอ้ขอบคุณพระเจ้า นี่เกิดอะไรขึ้นกับคุณล่ะครับครูใหญ่ คือว่าฉันไม่อยากให้พวกนายไปยุ่งกับพิธีกรรม นี่รู้อะไรไหม
อุ้ย
พวกนายมาได้จังหวะพอดี อะไรกันเนี่ย Chapter 2
ฉันอยู่
กับดัก
เดทแท็บ
ที่ไหนอะ
อุ้ย
มรณะ เฮ้ย พวกนายเหมื
เดี๋ยวก่อนนะอยู่คนเดียว
อุ้ย
อนฉันอยู่ในโรงอะ
ผมอยู่ใน ผมอยู่ใน
ถูกต้องอยู่เร็วเหมือนกัน
อยู่ในโรงเหมือนกันช่วยด้วย
เฮ้ย
อุ้ยสวัสดี
ให้ตายเถอะ นี่พวกเราอยู่ในสุสานใต้ดิน
โอ้ โอ้
ขึ้นมาแล้ว
พวกเราจะต้องปัดเป่าเอาความชั่วออกจากร่างกาย
เราต้องออกไปจากที่นี่นะ
พี่โมออกไป ชิว
ชิวชิว
ชิวชิว ความชั่ว
อิ้ว
ออก
เฮ้ย
ความชั่วออกจาก
ไปพี่โมออกไป
ขอโทษนะ
ร่างกาย
อันนี้คนไม่ใช่ยุงลาย
อ๋อ โอเค
<chuckles> โอเคข้างหน้า
โอ้แล้วนี่มันอะไรเนี่ย
ข้างหน้าของเราทุกคน
ข้างบนมันเขียนว่าอะไรอะ No my
โนไม แพทริส
มันคืออะไรเหรอพี่โม
เหมือนเป็น เหมือนเป็นพวกภาษาลาตินน่ะ คืองี้หรือลาตินหรือฮีบรูไม่รู้ผมไม่แน่ใจแต่
อ๋อ
มันจะชอบเป็นภาษาสมัยแบบโบราณที่เขาชอบมาเอาทำเป็นไบเบิลเป็น
เอาล่ะ
อะไรพวกนั้นน่ะ
อ๋อแสดง
มัน
เออ
ว่านี่อาจจะเป็นพิธีกรรมโบราณแต่
คงทำพิธีกรรมกับเรา
ก็น่าจะโบราณจริง พวกนายดูระหว่างทางเดินนั่นสิ
ใช่มีแต่เทียน
เห็นไหม
ฉันอยากลองคุยกับพวกเขาดูว่าหวัดดีอ้าว
อุ้ย
หยิ่งซะด้วยไม่คุยกับฉัน
นี่พวกนาย จงไปเกิดไปผุดไปเกิดเถอะนะ
พวกนาย
เฮ้ยพวกเราระหว่างทางไล่ให้เขาไปผุดไปเกิดไป
ฉันจ้องตากับมันอยู่
จำได้แล้วผมเคยอ่านเจอในไบเบิล
อ่ะ คืออะไรอ่ะ
เขาเขียนว่ายังไงเหรอ
มันคือภาษาลาตินนั่นแหละก็คือมันคุณจำได้ป่ะที่ชาวคริสต์เขาจะท่องกันว่าแบบในนามของ คุณพ่อในพระ
เนา
อ๋อในนามของพระเจ้าใช่ไหม
บุตรพระเออ เออพระคุณพ่อพระบุพระเจ้าพระบุตรพระจิตอ่ะ
อ๋อ
อันเนี้ยคือท่อนแรก
โอ้
เฮ้ยแสดงว่ามันก็เป็นพิธีกรรมศักดิ์สิทธิ์อะสิ
เออ มั้งนะ
แต่ทำไม
อ่าจากสภาพไม่น่าศักดิ์สิทธิ์นะ <chuckles> มันแปลกๆนะ
มันถึงมีปีศาจเต็มไปหมดล่ะ
ก็ที่นี่อาจจะเคยเป็นสุสานใต้ดินของโบสถ์ก็ได้แต่โดนปีศาจมาครอบงำหรืออะไร
งั้นเราเข้าไป
อ๋อ
เงี้ย
แล้วกัน
เออ ก็อาจจะจริงนะ
ฉันกลัว
เพราะว่าพิธีกรรมที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันอยู่ในโบสถ์แล้วมีเลือดเขียนตรงนี้
โอ้ แล้วก็เลือดเป็นบ่อนี่
แสดงว่า นั่น พวกนี้มันกำลังทำลายความศักดิ์สิทธิ์ของโบสถ์นี้อยู่ เอาละนะทุกคน ในนามแห่งพระเจ้า ฉันจะพาทุกคนไปยัง โลกใบใหม่ เฮ้ย
โอ้โห
ทำไมมันเหมือนเดิมเลยอะ
เออ เราถ่ายเหมือนเดิมแล้วกัน
นี่มันเป็นทางเดินยาวๆ
เอเพื่อน
แต่ว่ามันดูมืดลงนะ
ฉันจะพาพวกนายกลับ
ออกไปซะ ช่วยปลดปล่อยพวกเราที ช่วยปลดปล่อยพวกเราที
ใช่แล้วฉันปลดปล่อยนายอยู่
ฉันปลดปล่อยพวกนายแล้ว จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย
สาธุ
เฮ้ย
เอานี่ไปซะ
ตอนนี้มีทาง เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
โอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โห
แต่ทำไมฉันรู้สึกอะไรแปลกๆ เหมือนมีใครบางคนกำลังเดินมาปิดไว้ก่อนนะ
ผี ผีไททันเหรอเมื่อกี้
เราคุยกันก่อนไหมยังไงดี
เอาไงดีทุกคน
โอ้ย
เราแอบดูอีกที
โอ้โห
พวกนายคิดว่ามันจะเข้ามาได้ไหม
นึงไหม
เฮ้ย
ไปแล้วเพื่อน
ไปไหนแล้ววะ
ข้างหน้าตรงนั้นมันเป็นโบสถ์นี่ ถ้าเราวิ่งเข้าไปในโบสถ์ทัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เจ้านั่นคงจับไม่ได้ฮะ
ขอฉันเช็คซ้ายขวาก่อน
ไปยัง
เออไม่มีอะไรไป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 
ไม่มีหรอกไปเถอะ
ไป
ไปเร็วไปเร็ว
ลุกลุกลุก
วู้ เฮ้ย
แต่ที่นี่เหมือนเขาวงกตเลยนะ
ที่ทางซ้ายมีถ้วยอ่ะ
เราไปเอาถ้วย
นั่นดิ
เฮ้ยหรือว่าเราจะ
จอก
ก่อนไหม
จำเป็นจะต้อง จุดถ้วยทุกอัน
หรือว่าเราจะไปดูที่โบสถ์ก่อนแล้วค่อยว่ากัน
ฉันว่าเราเข้าไปดูที่โบสถ์ก่อนดีกว่าหาอะไรศักดิ์สิทธิ์มาป้องกันตัวเอง
เฮ้ย นายอย่าให้ฉันอยู่ข้างหลังคนเดียวดิ กลัว
จุ๊บแจงระวังนะ
โอ้
โอ้โฮ
โอ้รูปปั้นอะไรอ่ะ
นี่มันรูปปั้นกากอยนี่
แจ็คเป็นคาวบอย ออกถือปืนมุ่งหน้าขึ้นดอย เจ้าหญิงถูกขังบนหอคอย คอยแจ็คช่วยเหลือจากกากอย
แสดงว่ารูปปั้นพวกนี้มันยังไม่มีชีวิต
ดูเป็นงั้นจริงอ่ะ
สิ่งที่เราต้องทำคือน่าจะต้องปลุกชีวิตมันขึ้นมาก่อนด้วยเลือดของผู้บริสุทธิ์และจากนั้นก็ใช้คาถาแล้วก็คัมภีร์ไบเบิลแล้วก็ไม้กางเขนโอ้โฮจุ๊บแจงดูหมิ่นมากเลยอะ
งั้น
ฉันกระทืบมันเองเพื่อนเอาเลย
โอ้โห
ช่วยข้างนอก
อย่างนั้นเนี่ย
เราถึงจะปลดปล่อยมันและกักขังมันได้
คนที่จะสละเลือดก็มีแค่ผมสินะ
ฉันคิดว่า ฉันดิ
ไปเลย
โอ้โฮเลือดชั่วแบบนั้นมันไม่ศักดิ์สิทธิ์ไง
เออ
ต้องหรอกเรามีสัตว์อยู่ตัวหนึ่งสล็อตเลือดนายแล้วกันเลือดสล็อต
ฮะ ไม่ได้สิ
เออไปเลยเอาสล็อตไปเลย
ว่าแต่ไอ้ตัวที่มัน สร้างเสียงดังๆดังครึมๆโครมๆนั่นมันคืออะไรนะ
มันไปไหนแล้วอ่ะ งั้นเราต้องไปหาถ้วยแล้วก็ทำการ
ฉันคิดว่าเราเข้าไปที่เขาวงกตนี้ก่อนไหม
โอเค
ฉันอดคิดไม่ได้จริงๆว่าในเขาวงกตนี้อาจมีดวงวิญญาณหลายดวงที่ถูกติดแล้วก็ต้องวนเวียนอยู่ในนี้ตลอดกาลน่ะ
ใช่เราเนี่ยแหละกลุ่มแรก
เฮ้ยแต่เขาวงกตนี่มันลึกอยู่นะเนี่ย
อ๋อใช่ ถ้าเทียบกับไอ้เจ้าสุสานเมื่อกี้แล้วฉันคิดว่าสุสานเมื่อกี้ตื้นกว่าเยอะเฮ้ย
อะไรอ่ะ
ฝั่งนี้ก็เป็นสุสานเหมือนกันนี่
ว้าว
โอ้แล้วสุสานลึกกว่าตรงฝั่งนู้นด้วยอ่ะ
นี่ไงมีถ้วยมีถ้วย
งั้นเติมเลือดใส่ลงไปเลยฉันกรีดเองชึบ
ไม่ทำไมฉันรู้สึกไม่ดีกับหลุมศพรอบๆจัง
อาโอเคเรียบร้อย
Distant Door
เฮ้ยเพื่อนได้ยินเสียงอะไรเปล่าอะ
ผมได้ยินเสียงอะไรคำรามเมื่อกี้
ได้ยิน
ฉันคิดว่าน่าจะเป็นปีศาจไททันเมื่อกี้แน่
มันคำรามทำไมอะ
มันรู้แล้วว่าเรามาเติมเลือดตรงนี้อะเราต้องรีบออกไปจากที่นี่
โอ้
เร็ว
โหจะบอกว่าที่ผมเดินนี่ไกลไกล
ตัว
<chuckles>
โอ้แสดงว่าตรงนั้นไม่มีทางเยอะ
พี่โบน่าจะเจอ
สวัสดีไหมไปนู้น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 
อาโม่ดิ ไม่มีเหรอตรงเนี้ย
ไม่มีแล้ว
อันเดียวเองอันสุดท้ายเนี่ย
ตอนนี้ ดวงตาปีศาจ เราได้มาทั้งหมด4ดวงแล้ว เหลือแค่ดวงสุดท้ายเท่านั้น
วิ่งอยู่
มันวิ่งไม่ได้ด้วย
หรือว่ามันจะถูกซ่อนไว้ในนี้
ผมว่า
Jubjang
เออลองดูดิ
ทางนี้นี่แหละ
แต่EMF ฉันมันไม่ดังนะเพื่อน
นี่ไงเจอแล้ว
เจอแล้วเหรอ
เฮ้ย
จัดการเลย
พี่โมเจอแล้ว
ดู
เจอแล้วเจอแล้ว
สล็อต
ปัดเป่าเลย
แป๊บหนึ่งยังไม่ถึง
โอ้
โอ้โห เอาแล้วนะ
ม
อันนโมอันนโม
ดวงวิญญาณร้ายจงปรากฏกายให้พวกเราเห็น
ฮะเพียง
เพียง
ฮะปู
ปัดเป่าฮาฟู
<chuckles> พูดเลย
ปัดเป่าเร็ว
ยาเฮ้ย
เรียบร้อย
อ้า
เป็นไร
พวกเราดำดิ่งมาในเหวลึก
ขวาเหรอ
Jubjang พี่โมกับพี่ไม้ไม่มา
แป๊บนึง
นั่นน่ะดิ แล้วที่นี่ที่ไหนวะเนี่ย
ใช่เหรอตรงเนี้ย
ใช่มั้ง
ไม่รู้
ใช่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 
อุ้ย
เฮ้ย
ว้ามาแล้ว
เอา
ว้าย
วับอุ้ย
ว้าย
อะไรเนี่ย
เฮ้ยปัดเป่ามัน ให้ตายเถอะพวกเรากำลังรอพวกนายอยู่เลย
เฮ้ย ไม่รู้อะ
รอพวกเราทำไม เราไม่อยากยุ่งกับพวกนายเลยพวกนายดูรูปด้านบนนั่นสิคุ้นๆไหม
ไม่รู้อะ
ใช่รูปที่อยู่ในนรกใช่ไหมตอนที่พวกเราลงไปชั้นใต้ดินของ
ทิมมี่เหรอ นั่นดิ
ใช่แต่ตอนที่อยู่ห้องครูใหญ่ฉันเห็นมันยิ้มนะรูปเนี้ย
นรกอะ ครูใหญ่รอเราอยู่ข้างในเห็นไหมนั่นน่ะ
โอ้โหเยเว5 ขีดเลยเพื่อน
โอ้โห
โอ้โห แถวนี้มันแรง
มันบอกให้เรารู้เลยว่า มีบางอย่างกำลังรอพวกเราอยู่ ครูใหญ่ครับ นี่มันหมายความว่ายังไงทำไมพวกเรามาอยู่ในพิธีกรรมบ้าอะไรเนี่ย ครูใหญ่ นี่มันหมายความว่ายังไงอย่างนั้นน่ะเหรอเอ้ย
อ้าว
เอ้า
อุ้ยเดี๋ยวโอ้
อุ้ย
เอาอีกแล้วอ่ะ ประตูล็อกด้วยเพื่อน
ฉันคิดว่าตอนนี้นายไม่รู้ถึงสถานะตัวเองสินะไอ้เจ้านักบวช
แกทำอะไรกับทิมมี่
ใช่แกทำอะไรกับทิมมี่
ทำอะไรกับทิมมี่
ทิมมี่เหรอ เอ้ย ฉันอยากได้ตัวเขาแต่ถ้าพวกนายอยากได้ก็เอาไปสิฉันเบื่อมันแล้ว มันอยากได้ตัวพวกเราแทนแน่ๆเลยอะ
ฉันไม่อยากให้ได้ไหมอ่ะ
เขา แล้วเขาจะเริ่มพิธีกรรมอะไรก็ไม่รู้
เอาสามคนนั้นไป
ว้าย
อุ้ย
ได้เลย
ไปพวกเราปัดเป่าทิมมี่ทิมมี่ตัวซีดมาก
เฮ้ย
ทิมมี่โดน
ทิมมี่
ทิมมี่แทบจะไม่มีดวงวิญญาณอะไรหรอกเอา
สิง
เอาที่ไม่ตาย
ว้าว
เฮ้ย
ปัดเป่าแรงไปหน่อย
ฉันสูบร่างกายมันไปหมดแล้ว
เฮ้ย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 
ที่เหลือตอนนี้ก็แค่ร่างกระดูกของมัน แต่พิธีกรรมมันยังไม่เสร็จ ฉันต้องการวิญญาณที่บริสุทธิ์กว่านี้
อุ้ย
อ่ะ
เฮ้ย
เอาสุดท้ายมีตัวอะไรอยู่ข้างบนน่ะอ๋อไม้
นั่นพี่ไม้
<laughs>
ไม่นะ นั่นไงเอ้ยหู
อุ้ย
โอ้โหตัวยักษ์มันกลับมาอีกแล้ว
ทิมมี่ไม่ ทิมมี่กลายเป็นเปรตวัดสุทัศน์ไปแล้วอะ
จะบอกนะเราต้องปราบมัน
เขาคือภาชนะที่เหมาะสม กับเจ้าแห่งความมืด
โห แสดงว่าตอนนี้ความมืดได้กลืนกินทิมมี่ของพวกเราไปแล้ว
โอ้ ไม่อุ้ยตัวอะไร
จะรอดช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน
ช่วยด้วย ช่วยด้วยและแกก็เป็นของฉัน
ฉันมาช่วยแล้ว เร็วเร็วเร็ว
แป้งโดนดูด
ด้วยพี่ไม้
เร็วเร็วเร็ว
โจมตีโจมตี
เฮ้ย
เดี๋ยวฉันคอยฮิวให้เออ
นี่
พี่ไม้
แจง
ไอ้มันเอา Jubjang เหรอ
มันหลายตัวมันหลายตัว
จัดการ Jubjang เลย
มันหลายตัว
โห
พี่ไประวัง
มันออกมาจากรูปปั้นปีศาจนั่นน่ะ
โอ้
เฮ้ ดูหน้าฉันสิฉันจะยิ้มให้กับดวงวิญญาณที่บริสุทธิ์ของแก
โอ้ช่วยด้วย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 
พี่โมจะตายพี่โม
ช่วยด้วย
โอ้เยอะเยอะเยอะ
จะตาย
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
เยอะเยอะเยอะ
ช่วยด้วย
ด้วย
โอ้ยฉันจะตาย
โอ้โหดวงวิญญาณเยอะมาก
โอ้โอ้โอ้จัดการ
ก่อนนะมันเยอะไปแล้วมันเยอะไปแล้ว
ฉันไล่แทบไม่หวั่นไม่ไหวเลยขนาดฉันใช้
เออ
ไม้กางเขน
ไม่ไหวแล้ว
พวกนายโอเคไหมฉันตาย
ผมกระตุย
ฉันอยู่ข้างบนรูปปั้นฉันจะทำยังไงอะฉันไม่อยากตายอะ
ตอนนี้ฉันเหยียบหัวผีแล้วก็ปัดเป่า
เอาตัวมันมาอีกค่ะ ได้โปรดเถอะ
ตอนนี้
โอเค แล้วฉันล่ะ
โอเค
ฉันสามารถตื่นมาจากความตายได้หรือไม่
ปลุกได้ไหมเนี่ยเอา ปลุกไม่ได้ด้วยเหรอ
พระเจ้าช่วยมอบความแข็งแกร่งให้ฉันด้วยเถิด ฉันจะได้เผชิญหน้ากับความมืดและสัตว์ร้ายนรกแตกนี่
เอาไปเลยสล็อตอ่ะ
ไม่มีใครช่วยแกได้
โอ้ไม่
พี่ไม้ฮิวตัวเองพี่ไม้
หรอก เฮ้
พี่ตัวเองไม่ได้พี่แจงกันแล้วกัน
ตอนนี้พิธีกรรมได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว
ไปหมดเลย
โอ้
ว้า
เฮ้ย
ว้าย
ยมันเอาสล็อตไป
มันเอาตัวฉันไปแล้วมันจะเอาตัวฉันไปแล้วมันดึง
พี่ไม้ช่วยกันพี่ไม้ช่วยกัน
ตัวฉันเข้าไป ช่วยด้วยเฮ้ย
อุ้ย
ขอบคุณมากทุกคน
โอ้โหเหลือแต่ล่างแล้วยังจะเอาอีกเหรอ
ถึงแม้ว่าฉัน ฮะ
อะไรอะ
โอ้โห
เอาเลยไปจับมันมาฉันต้องการดวงวิญญาณดวงใหญ่ๆฉันต้องการพวก
โอ้โห
โอ้โห
มันอีกทั้งสองคน
แล้ว
จุ๊บแจงพี่ไม้ เหลือแค่นายแล้วที่จะปกป้องจิมมี่และพวกเรา
ไอตัว damage ตาย
ระวังระวัง
มันเหลือแต่พวกเรา
ให้ Jubjang แทงให้ Jubjang แทง
แทงอยู่
ไอตัว damage ตาย
มันหายไปแล้วพี่มันหายไปแล้ว
ทำไมพวกแกถึงดื้อด้านขนาดนี้
จัดการมัน
ปลดปล่อยวิญญาณออกจากร่างครูใหญ่
ค่อยหลบค่อยหลบ
อีกนิดเดียวครึ่งหลอดแล้วครึ่งหลอดแล้ว
ปลดปล่อยมัน
อุ้ยเต็มโดนเต็ม
ไม่มีทาง
เร็วเพื่อนเร็ว
ฉันไม่ยอมให้เรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้แน่นอนฉันจะช่วยปลดปล่อย
พี่มาระวังข้างหลัง
ไม้กางเขนฉันจะชูไม้กางเขนขึ้น อย่า
นายชูไว้ด้วย
อย่า อย่า
ตาย
ในช่วง
โอ้
ถึงเวลาแล้ว
เวลาที่มืดมิดที่สุด
ชะตากรรม
ความศรัทธาของพวกเรา
แรงศรัทธาของพวกเรา จะเป็นแดงแสงสว่างนำทางให้ครูใหญ่
ให้
ผู้ใหญ่กลับมา
ได้ถูกปลดปล่อยณบัดนี้
โอ้
โอ้อะไรอีกเนี่ย
พี่ไม้
เหลือคนเดียวเนี่ย
ไม่ Jubjang
ยีมัน
Jubjang พี่ไม้
พยายามอยู่
พี่ไม้
โอ้โหเลือด
ได้ไหมเนี่ย โอ้โห
หาย
ไม่เหลือฮิวด้วย
ไม่นะฉันกลัวพวกนายตายมากเลย
ฉันก็กลัวเหมือนกัน
จงฟังเสียงแห่งพระเจ้าครูใหญ่
โอ้โห
ท่องนะโม
นะโม
นะโม
หายไปซะ
ตัสสะนะโมตัสสะนะโม
สามจบ นะโม
ปีศาจ
ตัสสะ
สามจบนะโมสามจบออกไปซะปีศาจร้าย
นโมแล้ว
และเราจะได้เจอกันอีกครั้งอย่างแน่นอน
เอ้า
เฮ้ย
ครูใหญ่
มันเอาครูใหญ่ไปแล้ว
ครูใหญ่ไปด้วยเหรอ
แล้วดูตัวฉันสิ ตัวฉัน
นายถือทำไม
เฮ้ย
พยายามใช้
นายจะเด้งทำไม
ฉันพยายามปัดเป่ามัน
โอ้ เป็นไงบ้าง
โอ้พระเจ้า
เขาเอาครูใหญ่ไปแล้วอะ
นั่นดิ
โอ้ ลูกขอความศรัทธาต่อพระเจ้า พระองค์เป็นดัง สิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพวกลูกๆตอนนี้
ฉันไปตามไปได้ไหมฮึบ
ปีศาจได้หนีรอดไปอีกแล้ว งานของพวกเรายังไม่จบ เราจะต้อง จัดการปีศาจนั้นออกไปจากโลกของเราให้
อือ
ใช่
มันหายไปเลย
งานยังไม่จบหรอกถ้านายไม่ลุกขึ้นมานี่
พวกเราสัญญา แต่ก่อนอื่น <laughs> พาฉันออกไปจากที่นี่ที
ดิ
ลากไปไหมโอเค
เย
ลาก่อนทุก้คน ฉันนอนตายตามทิมมี่ไปแล้ว
<chuckles> น่าสงสารสล็อต
โดน
กุศ
ขนาด
บ๊าย
ลาธรร
ตายผีจะเอา
บาย
มา
ศพไปอีก
นี่ไงฉันสามารถกระดิกได้ด้วยพลังแห่ง
อกุศลธรรมา
โอเคอย่างน้อยนายก็ยังกระดิกได้นะ
ไม้กางเขน บ๊ายบ
บ๊าย
บ๊ายบ
าย
บ๊ายบา
บาย
าย
ย
<laughs> ก็เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆชอบกันหรือเปล่าสำหรับเฟดเลดนะคะภาค2นั่นเองโหจะบอกว่าเจ้าปีศาจร้ายเนี่ยก็ยังไม่ไปไหนนะแล้วยังคงสิงสถิตอยู่ในพื้นที่ต่างๆนะคะและยังเอาคนบริสุทธิ์ไปอีกถึงแม้ว่าทิมมี่เนี่ยจะตายไปแล้วนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยครูใหญ่ได้ถูกครอบงำไปอีกแล้วค่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะว่า chapter 3เนี่ยจะเป็นยังไงแต่ chapter นี้สนุกมากเลยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะและเดี๋ยวครั้งหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
เย้ปัดเป่าดวง
บา ย
ลุกมาไอ้หนู
วิญญาณ ปัดเป่าปัดเป่าดวงวิญญาณ
เออ ปัดเป่า
<laughs> เรา
นะโมนะโมซ้ำจบนะโมซ้ำจบนะโม